แม่อยู่ตรงโน้นเดินไปแล้วแม่เดินไปแล้ว แม่เดินไปแล้ว แม่เดินไปแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณกิติยารักพ่อแม่นะคะให้หัวใจส้มมาแล้วก็ให้กุหลาบมาบรรลุเป้าเลยขอบคุณมากค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงรวยๆนะคะการงานเจริญก้าวหน้าค้าขายเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมานะคะทุกท่านเลยที่เข้าร่วมชมนะคะขอบคุณมากค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ พ่อทานข้าวพ่อทานนมนะคะกับกล้วยแล้วก็ยาหลังหาร แล้วก็ แม่ก็ทานข้าวกับ ตับนึ่ง พี่สาวคนโตซื้อมาให้ ตับนึ่งกับหมูทอด แล้วเราก็เลยได้กินไปด้วย <laughs> เยอะ ตับนึ่ง หมูทอด หมูทอดมี2ถุง เนี่ย <laughs> เราก็เลยได้กินด้วย ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะ 2,400 ใจขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ที่บ้านมีต้นมะนาวลูกใหญ่นี่ ไปเก็บมาเมื่อวาน ต้นอยู่ข้างบ้าน พ่อเขาปลูกไว้นานแล้ว มีมะนาวกินไม่ต้องซื้อ
วันอ่านดูดิ อ่านดูดิ
เดี๋ยวล้างมือก่อน มือเปื้อน
เป็นไรไม่รู้
ใคร
มันบอกว่าไงไม่รู้
ใครส่งมา ล้างมืออยู่
มันบอกไป
ไหน อ๋อโฆษณา
เนี่ย
โฆษณาไม่เกี่ยวกัน โฆษณาแถบบนนั่นน่ะเป็นแถบโฆษณา แถบโฆษณาไม่เกี่ยว แถบโฆษณามันจะมีทุกคนแหละข้างบนน่ะ เป็นแถบโฆษณา
มันบอกไม่สามารถแสดง
ไหน
เนี่ย
อ๋อ ไอ้นี่ ไม่สามารถแสดงแถบโฆษณาได้ ไม่สามารถแสดงแถบโฆษณาได้ หมายถึงว่าทุกทีแถบตรงนี้จะเป็นโฆษณา
อืม
สวัสดีค่ะ ทานข้าวอิ่มแล้ว
ไปถวายพระพรมากับเขา
เอ้าเหรอ
เขานัดให้ไป นี่ ถวายพระพรตรงเนี้ย
ไปมาแล้วเหรอ
ไปมาละ ใส่เสือฟ้าไง ถวายพระพรพระพันปีหลวงอะไรอะ
อ๋อ
แต่ทำไมเป็นมันไม่ใช่12 สิงหาทำไมเป็นวันนี้
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วจะเสร็จแล้วเนี่ย ก็เมื่อกี้ก็ ไปเลยไปเอากับข้าวมาให้แล้วก็เลยไปเลย เลยไปหมอนกินยัง
กินแล้ว
แม่กินยังตับ มีตับด้วยนะข้าวเหนียวอุ่นๆแล้วใช่ป่ะ
จ้ะ
นี่ไงตับกับหมูทอด ตับทอดหมูทอด <laughs> ยายกินตับได้ไง
ผมไปยัง
ก็เพิ่งมาเมื่อวาน
ฮะ
เพิ่งมาเมื่อวาน
นี่วันไปแล้ว
ไปไหวเปล่าล่ะเมื่อคืนกินซื้อเหล้าออฟไปตั้ง4 ขวด